คู่บุญ ไม่ได้หมายถึง ชายหญิงที่มีรูปสวย มาครองคู่เป็นสามีภรรยากัน แต่ในความเป็นจริงแล้วนั้น คำว่าคู่บุญ หมายถึงคนสองคน ที่เคยกระทำกรรมดีร่วมกันมา เป็นเวลายาวนาน หลายภพ หลายชาติ เคยร่วมทุกข์ ร่วมสุขกันมา ผ่านร้อน ผ่านหนาวด้วยกันมา จนหล่อหลอมจิตวิญญาณของคนทั้งสอง เป็นเนื้อเดียวกัน คำว่าคู่บุญนั้น ไม่ต้องพูดถึงการเสียสละเล็กๆน้อยๆเลย แม้แต่ชีวิต ก็เสียสละให้กันได้ โดยไม่ต้องอ้อนวอนร้องขอ ฉะนั้นคำว่าคู่บุญ จึงเป็นมากกว่าการเสียสละ ไม่มีคำนิยามใดๆ จะมาวัดค่าได้ ทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้ ล้วนมีคู่บุญมาด้วยกันทั้งนั้น การที่ใครสักคน จะได้พบกับคู่บุญของตนนั้น จำเป็นต้องมีวิบากกรรมดีส่งผล จึงจะเกิดเป็นพลังด้านดี ที่จะดึงดูดคนทั้งสองเข้าหากัน ให้ได้มาครองคู่กัน และได้ใช้ชีวิตร่วมกัน เพื่อสร้างวิบากกรรมดีอันเป็นกุศลสืบไป คู่บุญจะเกิดขึ้นมาได้ ก็ต้องเริ่มจากกำลังของบุญ คือทั้งสองจะต้องมีบุญ เป็นกำลังในการดึงดูดเข้าหากัน เหมือนน้ำกับน้ำ ย่อมมีพลังบริสุทธิ์ดึงดูดเข้าหากัน แต่ถ้าหากอีกฝ่ายหนึ่ง เป็นคนบาป จิตใจหยาบช้า เสมือนดั่งน้ำมันแล้วไซ ก็ย่อมไม่สามารถผสมรวมกันได้ ย่อมลอยตัวถอยห่างออกไปในที่สุด ในเมื่อคู่บุญ มีบุญเป็นตัวชี้วัดแล้ว คนบาปที่ปรารถนาจะครอบครองความบริสุทธิ์นั้น ย่อมหมดสิทธิ์ในความปรารถนานั้นนั่นแล นอกเสียจาก ท่านจะสร้างบุญกุศลให้เกิดเป็นกำลังบริสุทธิ์ เสมอกันขึ้นมาเสียก่อน จึงจะสามารถ มีพลังดึงดูดคนที่มีบุญเสมอกัน มีศีลเสมอกัน คนที่เคยได้ทำบุญร่วมชาติ ตักบาตรร่วมขันกันมาแต่ปางก่อน ได้ไหลเวียนมาบรรจบ พบรักครองคู่กันในชาติปัจจุบัน กฎง่ายๆของธรรมชาติ คือถ้าเป็นกรวด กรวดก็จะอยู่ร่วมกัน ถ้าเป็นทอง ทองก็จะอยู่ร่วมกัน เสมือนคู่บุญ ก็ต้องอยู่ร่วมกับคนบุญ จะให้ไปอยู่ร่วมกับคนบาป ก็ย่อมเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ โจรใจบาปหยาบช้า จะให้มาอยู่ร่วมกับคนบุญ ก็เป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้น ถ้าท่านอยากได้คู่บุญมาครอง มาร่วมหอลงโลงด้วยกัน ท่านก็อย่าทำตัวเป็นคนบาป ให้เพียรละกรรมชั่ว และกระทำแต่กรรมดีอยู่เป็นนิจเถิด ไม่นานนัก คู่บุญของท่านก็จะปรากฏ ขึ้นมาเป็นความจริงได้ในชาติปัจจุบันนี้ แต่ถ้าหากท่าน ยังไม่เพียรละบาป บำเพ็ญบุญกุศลแล้วไซ ท่านก็จะเจอแต่คนบาปประเภทเดียวกัน ในข้อที่กล่าวมานี้ คือสุขใจเมื่อแรกพบ อบอุ่นใจเมื่ออยู่ใกล้ เย็นใจเมื่อลาจาก ท่านว่าอยู่ด้วยก็สุขอกสุขใจ จากกันไปก็เย็นอกเย็นใจ หาได้มีความระคายแคงในหัวใจไม่